สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พี่โตโน่กับน้องไอเดียจะพามา เที่ยวเขายายเที่ยงนะคะ มาปั่นจักรยานดูทะเลหมอกกันนะคะ เวลาตอนนี้ก็ตีห้าจะหกโมงเช้าแล้วค่ะ ก็ยังมืดๆอยู่นะคะ อันนี้เป็นภาพบนที่พักเรานะคะ เป็นหมอกถ่ายลงมาจากที่พักลาลิกาโน่นะคะ จะมองลงมาก็จะเห็นทิวหมอกกำลังลอยขึ้นมาจากเขายายเที่ยงนะคะ
อะไร
เราอยู่บนที่สูงอะค่ะ
ไอเดียน่ะทำอะไรสิบสามไม่ได้คุยพี่บอกว่าอะไรสิบสาม
ใครคุยด้วย ใครพูดด้วย
พี่บอกกลับไปเถอะ
สดชื่นไปไปพี่โตโน่ปั่น แม่ซ้อน ไป
แต่ว่าตรงไหนอีกเลยคะแม่
คนดูหมอกนะคะ หมอกกำลังลอยลอยขึ้นมาเหนือน้ำ ตอนนี้หมอกกำลังลอยขึ้น เดี๋ยวพอเรากลับไปบนที่พักอ่ะ บนยอดดอยอ่ะ บนยอดภูอ่ะ หมอกก็จะขึ้นไปถึงตรงนู้นนะคะ
เดีย
อันนี้เราลงลงมาหา
เดีย
ลงมาหาน้องหมอก ตั้งข้างบนลูก
ไปเลยไปเลย
ไปกันเลย สวยมากเลย ว้าว อืม ตรงนี้สวยมากเลยอ่ะ เนาะ
อืม
สวยมากเลยดูทะเลหมอก
แล้วไม่ไปตรงนู้นเหรอ
โอ้เย็นไหนอะ แล้วก็ก็เรามาได้ครึ่งทางแล้วไง เราก็วน
ครึ่งทาง
หรือหรือว้าสวยมากเลยอู้ทะเลหมอกสวยมากเลยโอ้ดูค่ะ สวยมากเลย ว้าสดชื่นอู้สดชื่นมากเลย ไอเดียตรงนี้ก่อนลูก ไหว้พระก่อนค่ะ ไหว้พระตรงนี้ก่อนลูก <laughs> โอ้ช่องนี้ยิ่งจะสวยเนี่ย ตรงเนี้ย จอดรถตรงนี้ก็ได้ลูก เนี่ยจอดตรงเนี้ย โอ้อ๋อ นั่นมองลงไปเป็นเขื่อนลำตะคอง อ๋อ เส้นมิตรภาพ อืม สวย โอ้สวย